สวัสดีครับ อันนี้เป็นชุดระบบหยดน้ำรดน้ำต้นไม้โซล่าเซลล์นะครับผม ของในกล่องก็จะมีเป็นตัวตัว control การจ่ายน้ำนะครับ แผงโซล่าเซลล์ครับผม ก็เป็นสายยางสองม้วนนะครับ ในถุงนี้จะมีเป็นตัวปักสำหรับยึดสายรดน้ำต้นไม้นะครับจำนวน สามสิบ อันนะครับผม แล้วก็สามทาง สามสิบ อันครับ ตัวกรองดูดน้ำนะครับสองหัวครับผม เรามาดูตัวปั๊มตัว control จ่ายน้ำนะครับผม ด้านหน้านะครับจะเป็นหน้าจอนะครับ แอล ซี ดี ครับ แล้วก็ตรงแถบนี้เป็นบอกปริมาณแบตเตอรี่นะครับ
渔歌自动浇水器剩余电量百分之百。
แล้วก็ ต่อมาเป็นพวกปุ่ม control ต่างๆนะครับผม ปุ่มแรกเป็น ตั้งชั่วโมงการรดน้ำต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นระยะเวลา ระยะเวลาการรดน้ำระยะเวลาการปล่อยน้ำนะครับ อันนี้เป็นระยะ ระยะห่างระหว่างวันนะครับ ว่ากี่วันรดทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเซตเวลาครับ แล้วปุ่มแล้วเครื่องนี้นะครับจะมีเป็นเซต A นะครับเซต B ก็คือสามารถจ่ายน้ำได้ สอง สองเส้นนะครับผม จะเห็นได้ว่า ตรงนี้ครับจะมีเป็นเซตหัวจ่ายน้ำนะครับเซต A นะครับ แล้วฝั่งนี้เป็นเซต B นะครับ หัวด้านซ้ายนะครับจะเป็น ตัวสำหรับปล่อยน้ำไปรดน้ำต้นไม้นะครับผม และหัวนี้เป็น in ก็คือน้ำเข้าดูดน้ำเข้าไปนะครับ เพื่อจ่ายน้ำ ทางเซต B ก็เหมือนกันนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ และรูสุดท้ายเป็นสำหรับสายจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ ก็เสียบต่อได้เลยนะครับผม อ่า ทีนี้ครับผมต่อมาเป็นวิธีการเซตค่านะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราจะเซตเรื่องของเวลาก่อนนะครับ ให้เป็นเวลาปัจจุบันนะครับ
渔歌自动浇水器剩余电量百分之百。
ตอนนี้ บ่ายโมง สามสิบสี่นะครับ ผมก็จะเซตเวลา
请先设置小时，再按下系统时间键修改分钟。
กดที่เซตนะครับ แล้วก็กดบวกได้เลยครับ บ่ายโมงห้าสิบสามนะครับ กดอีกทีจะเป็นของช่องของนาทีนะครับ พอเราเซตตรงแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มเซตค้างได้เลยครับ อ่า
退出设置，设置不保存。
เราเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วต่อมาเราจะมาเซตเรื่องของ ช่วงเวลานะครับ การรดน้ำกดมาที่ ปุ่มแรกได้เลยครับ
屏幕左边显示浇水时间，右边显示对应的持续时长。只可以整点浇水，但可以设置多个任务。
ก็คือปุ่มนี้ครับเราสามารถบวกลบได้นะครับเพิ่มหรือลดก็ได้ จะครอบคลุม ทั้งหมด ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ชั่วโมงครับ ก็คือ อย่างอันนี้ครับ เลขหนึ่งคือตีหนึ่งครับผม สอง สาม สี่ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็แต่ว่าผมจะตั้งให้มันลดตอนเวลาแปดโมงเช้านะครับ ผมจะตั้งไปที่เลขแปดครับ พอตั้งที่เลขแปดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เรากดปุ่ม how long ครับผม คือ ระยะเวลาในการจ่ายน้ำนะครับ ปึ๊บ
长按加减可以快速修改。
ชุดแรกชุดที่สองก็จะขึ้นมานะครับ เรากดบวกได้เลยครับ ตอนนี้ไฟอยู่ที่ ตรงวินาทีนะครับผม เลขหนึ่งก็คือหนึ่งวินาทีครับผมไล่ขึ้นไป ผมจะตั้งให้เป็นสัก สองนาทีแล้วกันนะครับ ผมจะกดค้างไว้เลยครับ เลขมันก็จะวิ่งไปนะฮะ ตรงนี้ยังอยู่ในจุดของวินาทีอยู่นะครับ เลขตรงนี้ครับ พอมันครบถึงหนึ่งร้อยนะครับ มันจะตัดเลขมาที่เป็น หมวดของนาทีนะครับ หน่วยของนาทีนะฮะ อ่า อันนี้คือ ปรับมาที่นาทีแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสองนาทีนะครับ พอเซตเสร็จปุ๊บ ผมมาเซตตรงวันครับ
如果需要每天都浇水，请设置零；
หลักๆแล้วผมจะให้เซตเป็นศูนย์นะครับผมเพราะว่า
如果需要每星期一次，请设置七，
บาง บางท่านอาจจะเซตเป็น
以此类推。
อ่าสองวัน สองวันลดหนึ่งครั้ง สามวันลดหนึ่งครั้ง แต่ว่าผมนะครับต้องการให้มันลดทุกวันนะครับ ผมจะเซตให้เป็นศูนย์ ศูนย์นะครับ มันมีโหมดตรงนี้มาเพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า ต้นไม้บางชนิดนะครับ ต้องการแบบว่า อ่า สิบห้าวันลดทีนึง บางต้นก็เดือนลดทีหนึ่งนะครับ มันสามารถตั้งได้เยอะมากครับ แต่ว่าหลักๆแล้วผมจะแนะนำให้เซตเป็นศูนย์นะครับผม พอเซตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะกด เซตค้างตรงนี้ไว้ครับ อันนี้คือระบบ
设置已完成，它将会按计划运行。
จดจำ ข้อมูลที่เราเซตลงไปแล้วนะครับผม เราจะรู้ได้ไงว่ามันเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ เรากดไปที่ตรง ปุ่มแรกนะครับผม
屏幕左边显示浇水时间，右边显示对应的持续时长。
เราเลื่อนไปดูตรงเวลาครับผม นี่ครับ
只可以整点浇水，但可以设置多个任务。
อันนี้คือที่เราเวลาแปดโมงที่ผมตั้งเซตเอาไว้ มันจะมีบอกว่าเราตั้งเซตไว้ที่แปดโมง ระยะเวลาในการจ่ายน้ำสองนาทีนะครับ เลขจะขึ้นอยู่แล้วหน่วยเป็น นาทีนะครับผม อ่า หรือว่าเราอยากจะเซตเพิ่มก็คือ ลดตอนแปดโมงใช่ไหมครับ เราอยากเซตเพิ่มเป็นตอนสัก ช่วง อ่า หกโมงเย็นนะครับ สิบแปดนาฬิกา เราก็เซตไปที่เลขสิบแปดนะครับ แล้วกด how long ครับผม
长按加减可以快速修改。
กดลดสัก ตอนเย็นนะฮะ สิบแปดนาฬิกาลดสักหนึ่งนาทีก็ได้ครับ หกสิบวิ สมมุตินะครับ แต่ว่าต้นไม้แต่ละชนิดก็ต้องการน้ำแตกต่างกันนะครับ ก็ต้องไปดูข้อมูลเพิ่มเติมครับผม พอกดเซตหกสิบวิแล้วนะครับ เรากดมาที่ วันนะครับ ช่วงเวลาในการรดน้ำวันนะครับ
如果需要每天都浇水，请设置零；
ก็ผมเซตเป็นศูนย์นะครับผม
如果需要每星期一次，请设置七，以此此类推。
แล้วก็กดเซตได้เลยครับ อ่าระบบก็จะจำแล้วเหมือนกันฮะ
设置已完成，它将不按计划运行。
ทีนี้ผมเซตตรงเซต A ใช่ไหมครับ เราจะกดเซต B แล้วกดตรงนี้ได้เลยครับ อ่า ตรงนี้ฮะ ปึ๊บ ใช่ไหมครับ เรากดเซตไปตรงนี้ครับ
屏幕左边显
มันจะสลับมาตรง
切换至系统B，全部设置完成，请长按保存。
ตรง B นะครับผม เราก็เซตตามขั้นตอนเมื่อกี้ได้เลยครับ มันก็จะทำงานสลับกันไปนะครับ โอเคครับผม อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ผมเซตให้รดน้ำต้นไม้ตอนบ่ายสองนะครับผม เดี๋ยวพอเลขเปลี่ยนเป็นสิบสี่นะครับ ระบบจะทำงานอัตโนมัตินะครับผม
余波自动浇水器剩余电量百分之百。
ต้อง รอสักครู่ครับ ตัวปั๊มก็จะทำงานนะครับ ตรงนี้ครับ ท่อตรงนี้ก็จะดูดน้ำเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดเราต่อระบบเรียบร้อยแล้วฮะ ฝั่งนี้ก็จะปล่อยน้ำออกมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม
余波自动浇水器剩余电量百分之百。余波自动浇水器剩余电量百分之百。
นี่ครับปั๊มเริ่มทำงานแล้วฮะ ผมตั้งให้มัน ระยะเวลาในการรดน้ำอยู่ที่ สิบ วินาทีฮะ ปั๊มจะทำงานแค่ สิบ วินาทีนะครับ แล้วจะหยุดไปครับผม
余波提醒您，水量不足，请保证水源充足。
นี่ฮะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราตั้ง นานแค่ไหนฮะ ครับผม ขอบคุณมากครับผม